ก็ตอนแรกก็คือทำกิจกรรมเรื่องของการอนุรักษ์กันก่อน
อืม ค่ะ
อ่าเพราะว่ามันมีโรงงานเข้ามาอยู่ในพื้นที่หลายโรงงาน
อ๋อ
แต่ก็ทีนี้ผลกระทบของของของโรงงานอ่ะทำให้มีน้ำเสียทำให้มีอะไรประมาณนั้นแหละแต่ทีนี้กลุ่มมันคือมันไม่มีกลุ่มอะไรอยู่เลย
อืม เออ
แล้วเราอืมก็เลยว่าเออถ้าเราไม่ไม่จัดตั้งเป็นกลุ่มเป็นชุมชนขึ้นมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ลำพังคิดว่าลำพังอ่าผู้ใหญ่ในอำเภออะไรนี่เขาก็คงไม่ทัน
อืม
แล้วว่าเขาเขาเขาไม่ได้ไม่ใช่คนในพื้นที่เขาอยู่แค่สี่ปีห้าปีเขาก็เกษียณแล้วเขาก็ออกไป แต่ชุมชนเนี่ยอ่าชุมชนก็รวมตัวกันว่าเราเราต้องเราต้องจัดการตนเองกันเนี่ย
อืมค่ะ
ตอนแรกพี่ก็เป็นแค่เป็นเป็นผู้ช่วย
อา
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่
อ๋อค่ะ
เออก็มีโอกาสที่จะได้แบบ อ่า
พบชาวบ้านแล้วก็อยู่ในพื้นที่
นำความรู้อะไรได้พบ อ่าได้สามารถที่รวบรวมชาวบ้านอะไรได้ด้วยประมาณก็มาคิดว่าเออเป็นพี่ก็เป็นแบบ
อืม
ผู้ช่วยที่แบบยังไงอะไม่ไม่ค่อยได้อยู่กับที่อะไรเงี้ยค่อยหาความรู้อะไรมาเรื่อยๆอะไรที่ดีๆก็คือเอากลับมาให้กับชุมชนอะไรประมาณนั้นแหละ
อา อ๋อค่ะ
ทีนี้ก็จะเกิดความไว้วางใจของของชาวบ้านของชุมชนก็จะร่วมมือกันทำกิจกรรมอะไรอะไรเหมือนว่าพี่จะ
ค่ะ
ทำกิจกรรมอะไรนี่เขาก็จะอืมอืมเขาก็บอกอ๋อเอาครับพี่จันจิราพี่ทำอะไรเดี๋ยวน้องจะร่วมด้วยอะไรเงี้ยประมาณนั้นก็เลยก็
เป็นผู้นำ อา
ตั้งกลุ่มร่วมกันมาก็ประมาณ ยี่สิบกว่าคนก่อน
อาค่ะ
ตอนแรกนะรวมกลุ่มกันได้ยี่สิบกว่าคน
อืม
ก็ไปทำมาบอกอย่างนี้โรงงานก็ปล่อยน้ำเสียเยอะเราไปทำกิจกรรมอนุรักษ์กันดีกว่า
อา
แล้วก็เลยทำกิจกรรมอนุรักษ์คลองท่าฉางขึ้นมา
ค่ะ อืม ทำอะไรบ้างคะ
อ่า
กิจ กิจกรรมอนุรักษ์ในช่วงเริ่มต้น
อ่าแล้วก็ก็คือคอยสอดส่องดูแลเรื่องการเนี่ยที่ว่าโรงงานก็ปล่อยน้ำเสียมา
อ๋อ
อะไรประมาณนั้นแล้วก็เราก็ทำกิจกรรมเก็บขยะในคลองอะไรประมาณนั้นเนี่ยในในเรื่องของของของตัวนี้นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วพอเสร็จอืมแล้วพอเสร็จ
แล้วพัฒนามาเป็นวิสาหกิจได้ยังไง?
อ่าพัฒนามาเอ่อพอดีก็มีงานวิจัยเข้ามากับเพื่อนพอเวลานั้นเป็นสกวค่ะเข้ามากับเพื่อนกับกลุ่มเห็นว่าเออ
อ๋อ ค่ะ อืม
สกวเขาก็ อยากจะให้แบบ ให้มีการวิจัยเออ
อืม ในพื้นที่
ทำเป็นในในรูปแบบวิจัยเต็มที่
อา
พอพอทำวิจัยเสร็จก็ทีนี้ก็จะมี หน่วยงานอีกหน่วยงานคือของของของปตท ก็เห็นว่าเออชุมชนมีการรวมตัวกันเข้มแข็งดีนะอะไรประมาณนั้นเขาก็เลยเลยเลยเข้ามาหนุนเสริม
อ๋อ อืม อืม
เออแล้วว่าเราทำกิจกรรมของปตทก็จะทำ
ค่ะ
ซี เอส อาร์ กับชุมชนเช่นเขาอยากจะปลูกต้นไม้เมื่อก่อนก็เคยให้หน่วยงานภาครัฐปลูกต้นไม้ให้ใช่ไหมแต่ต้นไม้มันตายอืม
ค่ะ อืม
ต้นไม้มันตายแต่ถ้าชุมชนดูแลเอง
อืม
ต้นไม้ต้นไม้มันรอดอ่ะต้นไม้มีพื้นที่มันเป็นพันกว่าไร่อย่างเงี้ย
อืม โอ้
ก็คือชุมชนชุมชนแบบแบบแบบได้เข้ามาดูแล
ค่ะ อืม ค่ะ
นะพอพอชุมชนได้เข้ามาดูแลได้มีว่าตัวเองเอ่ออ่าเอามีมีประโยชน์ในชุมชนว่างั้นเนี่ยมีประโยชน์ในป่าชายเลนผืนนั้นอ่า
อืม ค่ะ
เป็นแหล่งอาหารของชุมชนก็มีการจับปูเที่ยวอะไรประมาณนั้นนะคะ
อืม อ๋อค่ะ
เออแล้วก็หาหอยอ่าเป็นเป็นเป็นครัวเป็นครัวของชุมชน
ก็หมายความว่าพอมา เราเริ่มปลูกป่าชายเลน
อ่าอ่ามัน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 อุดมสมบูรณ์
สัตว์ ทะเลอะไรก็มา อืม ค่ะ
ใช่ก็คือเมื่อก่อนมันก็ขึ้นอยู่ธรรมชาติอะไรแหละแต่ว่าเราไม่ได้ไปจัดสรรให้มันสวยไง
อืม อา ค่ะ
อ่าบสกวก็มาเห็นก็ก็บอกว่าเออพี่น่าจะทำเป็นท่องเที่ยวนะอะไรเงี้ยในท่องเที่ยวชุมชนอะไรประมาณนั้นเออคนแบบว่าหนูเห็นแล้วศักยภาพของพื้นที่อ่ะมันมันน่าทำตรงนี้ให้เขามาเที่ยวมาพักกันนะเพราะเดี๋ยวนี้คนต้องการบรรยากาศแบบนี้ก็ในในชุมชนของถ่านเนี่ยมันจะมีทั้งป่าทั้งเขาป่านาลี
อืม ค่ะ ค่ะ อา
เออมันมันมันมีครบมันอ่ะมันเป็นอยู่สองสองโซนแต่โซนเขากับโซนทะเล
อืม ค่ะ
อืมแล้วก็เป็น
อ่าพอ อืม พอเข้ามา
จุด Highlight
พอเข้ามาวิจัยแล้วก็เริ่มทำจริงเนี่ย มันใช้เวลานานแค่ไหนอะคะที่เราทำ
หนึ่งปีเขาเขาเขาเข้ามาวิจัยหนึ่งปี
อืม ค่ะอ๋อ
อืม อ่าหนึ่งปีพอได้ข้อมูลก็ก็ส่งกลับมาให้ชุมชนเอาไปให้นายให้อะไรในอำเภออะไรก็ก็เออ
อืม
อ่าได้ได้รับทราบว่าเออเนี่ยชุมชนปัญหาเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยนะและโรงงานก็สมมติว่าปลาตายอะไรเงี้ยพวกชุมชนเขาก็ไปร้องเรียนเขาก็เออโรงงานก็มาชดเชยค่าเสียหายให้มาเรื่องของการปล่อยน้ำเสียเพราะเราก็ถ่ายภาพปลาลอยอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อื ม อืม ค่ะ
อ่าก็แค่นั้นนะส่งให้เขาดูว่านี่คนมาอยู่แล้วคนคนก็จะทำอะไรอะไรให้ชุมชนบ้างอะไรเงี้ยประมาณนั้นไม่ใช่ว่าคนปล่อยและผลกระทบของชุมชนคือชาวประมงอ่ะเขาอ่ะคือเป็นหม้อข้าวหม้อน้ำของชุมชนอ่ะลูกจะไปโรงเรียนเขาก็ต้องไปหาปลาในคลองใช่ไหม
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
ประมาณนั้นเอ่อเพื่อเป็นรายได้ไปทอดแหไปอะไรเนี่ยเป็นรายได้ของชุมชนขึ้นมา
ค่ะ
แต่ตอนนี้คนเข้ามาคนมากอบโกยผลประโยชน์อย่างเดียว
อืม
อืมแล้วก็เสร็จก็คนก็ไม่รับผิดชอบอะไรไม่ได้
ค่ะ อืม
อ่า
อันนั้นก็เป็นจุด
ก็เลย
เป็นจุดเริ่มต้น
อาจจะ อ่าเป็นจุดเริ่มต้นตรงนั้นค่ะ